เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาแกมได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับกลยุทธ์ในการทำสงคราม เขียนโดยนักเขียนชาวอเมริกันชื่อโรเบิร์ตกรีน ในหนังสือเล่มนี้เขาได้ให้กลยุทธ์ไว้ทั้งหมด สามสิบสาม กลยุทธ์การทำสงคราม ซึ่งหนึ่งในกลยุทธ์นั้นแกมรู้สึกว่าถ้าเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และการทำงานการทำธุรกิจของเราอ่ะ มันสามารถที่จะ เปลี่ยนมุมมองในสิ่งที่เรามองว่าเรามีอยู่จำกัด หรือเป็นข้อจำกัดของเราให้เป็นพลังของการไร้ขีดจำกัดไปได้เลย ซึ่งมันน่าสนใจมากๆ โรเบิร์ตกรีนได้ยกตัวอย่างกรณีศึกษาเป็นสงครามเวียดนาม ซึ่งเป็นการทำสงครามระหว่างเวียดนามกับกองทัพสหรัฐอเมริกา ในสงครามครั้งนี้กองทัพสหรัฐมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย มีเครื่องบินรบ เครื่องบินลาดตระเวนรถถังครบพร้อม ในขณะที่เวียดนามไม่มีอะไรเลย ในการเคลื่อนย้ายกำลังพลหรือว่าเคลื่อนย้ายอาวุธ กองทัพเวียดนามต้องอาศัยการเดินเท้าเท่านั้น ซึ่งถ้าเรามองอย่างผิวเผินแล้ว การเดินเท้า การไม่มีอาวุธที่ทันสมัย การที่เวียดนามไม่ได้มีกองทัพที่แข็งแรง มันดูเหมือนเป็นข้อจำกัดของเขา ซึ่งสามารถพาเขาไปสู่การแพ้สงคราม หรือมันเป็นสิ่งที่เขาแบบถ้าประเมินแล้วควรที่จะต้องยอมแพ้สงครามครั้งนี้ไปซะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย ถ้าเราศึกษาไปมากกว่านั้น หรือว่าถ้าคิดวิเคราะห์จากข้อจำกัดที่เรามีไปมากกว่านั้น เราสามารถเปลี่ยนมันเป็นข้อได้เปรียบได้ โดยภูมิประเทศส่วนใหญ่ของเวียดนามแล้วมีลักษณะเป็นป่าที่มีความสลับซับซ้อน ซึ่งการเดินเท้าในการเคลื่อนย้ายกำลังพลและอาวุธ จะทำให้เครื่องบินลาดตระเวนของสหรัฐอเมริกาตรวจจับได้ยากมากๆ หรือไม่สามารถตรวจจับได้เลย ซึ่ง ตรงเนี้ยมันจะเริ่มเป็น plot twist ที่ทำให้ข้อจำกัดเนี้ยของเวียดนามกลายเป็นข้อได้เปรียบและต่อมาเป็นปัจจัยสำคัญในการที่ทำให้เขาอะชนะสงครามได้ในที่สุด ทีนี้กลับมามองในแง่ของการที่เราจะเอามาปรับใช้กับชีวิต เอามาใช้ในการทำงานทำธุรกิจของเรา เราจะเห็นได้ทั่วไปเลยในสมัยนี้ว่าคนที่มีทุนน้อย มีทรัพยากรน้อย กลับกลายเป็นคนที่รู้จักการบริหารจัดการทรัพยากร การใช้ทรัพยากรออกมาได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด คนที่ทำงานประจำแล้วอยากสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง มีเวลาในการทำธุรกิจของตัวเองในการสร้างที่ค่อนข้างจำกัด แต่เขากลับเรียนรู้ที่จะใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดตรงนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด คนที่ทำงานคนเดียวไม่มีทีม กลายเป็นคนที่เรียนรู้วิธีการทำงานแบบ lean และการใช้เครื่องมืออัตโนมัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ แอปพลิเคชัน มาเพื่อดึงศักยภาพของเขาออกมา มาเพื่อช่วยเหลือเขาให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในการทำงาน ซึ่งจากที่แกมพูดไปเหล่านี้ทั้งหมด คุณลองกลับไปคิดกับตัวเองว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนแบบไหน มีข้อจำกัดแบบไหน หรือกลับกันคุณมองอะไรที่ว่าเป็นข้อจำกัดในการที่จะไปถึงผลลัพธ์ เป็นข้อจำกัดในการที่เราจะอยากได้สิ่งสิ่งหนึ่งแต่เรามองว่าสิ่งเนี้ยมันไม่มันเป็นตัวขัดขวางไม่ให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จ หรือก้าวไปสู่ผลลัพธ์ที่เราอยากมีก้าวไปสู่สิ่งที่เราอยากได้ได้ และลองเปลี่ยนมันให้เป็นข้อได้เปรียบ มองมาในมุมใหม่ ศึกษาสิ่งที่เรามีรอบด้านเราให้ลึกขึ้นกว่าเดิม อะไรสำคัญ อะไรไม่สำคัญ ลองคิดง่ายๆว่า เวลาที่เราอยากทำธุรกิจหรือว่าอยากลงทุนกับสิ่งสิ่งหนึ่ง แต่ว่าเราไม่ได้มีกำลังทรัพย์เยอะขนาดนั้น หรือเราไม่ได้อยากไปลงทุนเยอะขนาดนั้น เราดูซิว่าอะไรที่มันฟรีบ้าง อะไรที่มันไม่ต้องใช้เงินในการลงทุนบ้าง อยากสร้างคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่ง หรือว่าอยากโปรโมทสินค้าตัวหนึ่ง แต่ไม่อยากเสียตังค์ยิง ad ลองศึกษาดูซิว่าอะไรที่มันจะทำให้คนสนใจคอนเทนต์ของเรา โฆษณาของเรา คลิปวิดีโอของเรา โดยที่เราไม่ต้องลงทุนยิง ad เราควรที่จะสร้างคอนเทนต์แบบไหน เราควรที่จะต้องมีความต่อเนื่องในการสร้างคอนเทนต์ในการโปรโมท product ของเรา หรือการให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจหรือบริการของเรายังไง เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่อง มีการวางแผนและตั้งใจศึกษาตัวเอง ศึกษาธุรกิจ ศึกษาสิ่งที่เรามี ทรัพยากรที่เรามีทั้งหมดได้อย่างดีมากพอและดึงศักยภาพของทุกอย่างได้ออกมาอย่างดีมากๆแล้ว สุดท้ายเราจะไม่มีข้อจำกัดเลยค่ะ มันจะกลายเป็นข้อได้เปรียบ กลายเป็นศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งนี้แกมอยากจะฝากให้เราอะเอาเก็บไปคิดว่าตอนนี้มันหมดเวลาแล้วที่เราจะมาอ้างหรือว่าหยิบยกสิ่งสิ่งไหนมาแล้วบอกว่ามันเป็นข้อจำกัดไม่ให้เราอะไปถึงสิ่งที่เราวางแผนหรือสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ มันเป็นเวลาที่เราจะต้องมองสิ่งนั้นในมุมใหม่ ดึงศักยภาพของเราออกมา ถ้าสมมติว่าคุณใช้แอปพลิเคชัน และก็ใช้ฟีเจอร์ฟรีในการตัดต่อวิดีโอ การทำคอนเทนต์อะไรก็ตาม บางทีมันมีเครดิตที่จำกัด เวลาที่เรามีเครดิตจำกัด หรือว่าสามารถดาวน์โหลดบางสิ่งบางอย่างได้อย่างจำกัด เราก็ต้องคิดแล้วว่า เออ เราจะมีการตัดต่อวิดีโอยังไง มีการวางแผนยังไง มีการทำคอนเทนต์ยังไงในแต่ละครั้ง เพราะเรามีจำกัดทำให้เราคิดมากขึ้นในแต่ละครั้ง ทำให้เราวางแผนได้อย่างรอบคอบยิ่งขึ้นในแต่ละครั้ง จนสุดท้ายงานของเราที่ออกมาในแต่ละชิ้นงานมันมันดี แล้วมันก็ประหยัดเวลา มันกลับกลายเป็นว่าเราดึงศักยภาพออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในทุกๆการทำงานของเรา สิ่งนี้ก็เลยอยากจะมาฝากให้ทุกคนได้เอาเก็บไปคิดว่าคุณมองอะไรเป็นข้อจำกัด แล้วคุณจะเปลี่ยนมันได้ยังไง แล้วเอาไปลองใช้กับชีวิต ใช้กับงาน ใช้กับธุรกิจของคุณดู และเป็นยังไงก็สามารถมาอัปเดตให้แกมฟังได้นะคะ วันนี้ก็อยากจะฝากไว้เล็กๆเพียงเท่านี้ อยากมาเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจ อยากพาทุกคนไปคิดไปมองสิ่งที่ดูเหมือนไม่เป็นประโยชน์กับเรา แต่ว่าเราลองเปลี่ยนมันด้วยมุมมองใหม่ เพื่อที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมค่ะ วันนี้แกมลาไปก่อน ฝากไว้เท่านี้แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ